สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้เราก็มาทำ contour นะครับ จากคำสั่งง่ายๆนะครับคำสั่งก็คือตัวนี้นะฮะ from contour นะฮะ from contour เคยลงแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะ ไม่มี ใครที่ว่ารายละเอียดนะและไม่มี ก็มีคนถามเข้ามาว่าทำยังไงอาจจะทำไม่ละเอียดตอนแรกครับผมจะลงไว้ให้ละเอียดครับก็ข่าวนี้นะครับอันนี้ contour สมมติว่าเรามีพื้นที่อยู่ประมาณสัก ประมาณสักตลาดดีประมาณสักยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรนะยี่สิบยี่สิบเมตรก็สองหมื่นนะสิบร้อยพันหมื่นอ่ะสองเมตรสองหมื่น อ่านี่สามสิบเมตร โอเคเป็นจะเพียนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ โอเคโอเคนี้ปุ๊บเรามีพื้นที่นะพื้นที่ประมาณนี้ <coughs> แต่ว่าพื้นที่เนี่ยเราก็ไป เช็คค่าระดับเอาสายยางน้ำก็ดีหรือจะเป็นตัวเพราะพื้นที่ขนาดนี้สายยางน้ำก็ได้หรือจะเป็นกล้องกล้องระดับก็ได้นะฮะ อ่าค่าว่าต่างกันเท่าไหร่เอาจุดที่สูงที่สุดหรือต่ำที่สุดเป็นเกณฑ์นะฮะแล้วก็วัดขึ้นมานะฮะ โอเคนี่เราก็ทำเลยว่าเราแบ่งกริดเลยแล้วก็วัดเข้ามาช่องละห้าเมตรก็ได้นะฮะหน่วยสิบร้อยพันอ่าห้าเมตรเนาะ ครับผม ครับผมแล้วก็มาห้าเมตรเนาะ เวลาเราไปวัดหน้างานแล้วควรจะแบ่งแบ่งกิจแบ่งลายนะครับว่าเป็นช่องละเท่านี้นะครับเพื่อให้เขา เวลา คิดได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็แบ่งช่องเพื่อจะเช็คระดับว่าแต่ละจุดเนี่ยมันสูงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่าสมมติผมผมได้พื้นที่มาแล้วพื้นที่อาจจะเป็นระนาบเอียงฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่าผมก็ไปเอาค่าระดับกล้องตั้งเลยปุ๊บอ่าสมมากก็เอาเลยตัวนี้ก็ขึ้นไปอีกประมาณเพราะว่าพื้นที่นะพื้นที่ก็คือต่างกันอาจจะ ประมาณสัก เมตรหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ หน่วยสิบร้อยพันอ่าเราวัดได้เมตรหนึ่งอะไรอย่างนี้นะพื้นที่ดินน่ะไอ้พื้นที่ต่ำสุดก็อาจจะอยู่ตรงตรงกลางก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็เช็คไว้ศูนย์ศูนย์อยู่ประมาณนี้ อ่าศูนย์เป็นแอ่งกระทะอะไรอย่างนี้นะฮะแอ่งกระทะ นะ อันนี้พอนี้เป็นเทียบค่าศูนย์ศูนย์เสร็จตัวนี้ก็มันสูงเท่าไหร่แล้วก็มาดูตัวนี้มันเก้าสิบห้าอ่าเก้าห้าศูนย์อะไรก็ว่าไปตัวนี้เป็น อ่าเก้า เก้าร้อยอ่าเก้าร้อยไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้ก็ เมตรยี่อ่าอันนี้เมตรสาม อ่าอันนี้เมตรห้าอ่า ครับ อันนี้เมตรแปดสิบอ่าโอ้สูงเลย ครับผม อ่าส่วนตัวนี้มาแล้วอันนี้เท่าไหร่อันนี้ออกมา เจ็ดร้อยอ่า อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบอ่า เห็นไหมครับเรากลับกลับเก็บเก็บค่าระดับมาเรื่อยๆนะครับสมมตินะครับสมมติว่าอันนี้ก็ประมาณแปดร้อย ใส่ไปเรื่อยๆนะฮะ ครับนี่ใส่เรื่อยๆแล้วเก็บค่าเก็บค่าดับมาเท่าไหร่แล้วก็ใส่เท่านั้นนะฮะบวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไว้ ครับ เราใส่ไปเรื่อยนะฮะก็ เก็บค่าเท่าไหร่ก็เขียนเขียนต่อจุดเพราะนั้น มีร้อยจุดร้อยพอยต์ก็ใส่ไปนะครับนี่แบบง่ายๆก่อนนะครับผม นะครับ อ่าเรื่อยๆใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบครับ อ่าสักครู่แก๊กแก๊กแก๊กยังอยู่เขายังอยู่ยังอยู่ อ่าอยู่ อ่าครับผมยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราทำสดๆไปเลยทำสดๆไปเลย โอเคครบแล้วนี่เราได้โหนดเออได้ได้จุดครบแล้วเนาะได้จุดครบแล้วเราก็มาทำ contour นะฮะ contour ปุ๊บแล้วก็ลบออก วิธีการทำ contour เราได้สมมติเราได้จุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็มาคลิกครอบนะฮะคลิกครอบเสร็จเลยคลิกครอบให้จุดอ่ะ มันได้จุดทุกหมุดนะครับแล้วเราก็มากดตัวนี้นะฮะได้คลิกครอบนะฮะคลิกครอบคลิกครอบเสร็จเนี่ยคลิกครอบเสร็จเนาะ ครอบเสร็จก็ นี่ ปุ๊บนี่ก็ได้แล้วกดมาแล้วก็กดตัวนี้นะฮะ form contour นี่ฮะพื้นที่ก็อยู่ประมาณนี้ฮะพื้นที่ เป็นแอ่งฮะแอ่งกระทะ นะฮะ อ่าตัวนี้เรากำหนดให้เขาอีกจุดหนึ่งนะฮะออกมาสัก ห้าอ่าโอเคเป็นแอ่งกระทะเนาะอ่า อ่าโอเค นี่ใหม่ปึ๊บนี่ โป๊ะเชะนี่โป๊ะเชะเห็นไหมครับมันก็จะกดลงไปเห็นไหมครับว่า พื้นที่พื้นที่เป็นไง ลองไปกด hidden ลองไปดู hidden ดูครับ hidden ก็ประมาณนี้นะฮะพื้นที่พื้นที่เรา ก็จะมองเห็นภาพ contour ที่ชัดเจนนะชัดเจน เวลาทำดินคัดดินถมก็ไม่ยากใช่ไหมครับอ่าแล้วก็เวลาเราจะทำดินดินถมดินอะไรต่างๆถมดินนะถมดินแล้วก็ทำ ทำได้ง่ายว่าคิดปริมาณดินต่างๆนะอ่า เดี๋ยวผมไปปั๊บนี่เลย hidden วิธีทำ contour นะครับก็ไปรีดูนะครับวิธีการทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยว คลิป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 ที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำวิธีการตัวคิดดินถมให้นะฮะดินถม ปรับปรับเป็นทุนศูนย์เนี่ย ต้องขุดออกเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราคุยกันนะใช่ไหม พื้นที่ขนาดนี้ดินปริมาณดินเนี่ยประมาณเท่าไหร่เวลาต้องคัดดินออกเท่าไหร่ถ้าเราจะถมขึ้นมาสัก ห้าสิบเซนมันต้องใช้ดินเท่าไหร่นะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันคลิปนี้เดี๋ยวผมฝากไว้นี้ก็วิธีการทำ contour นะฮะ วิธีการทำ contour อ่าเดี๋ยวผมลองย้อนกลับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปดูนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะวิธีการเนาะวิธีการก็ อย่างที่บอกว่า อ่าเดี๋ยวปั๊บนี่เอาใหม่ก็ได้นะครับปั๊บเราคลิกครอบเลยนะฮะเราเขียนได้โนได้ได้ได้จุดพอยหมดแล้วเราก็คลิกครอบคลิกครอบเสร็จแล้วก็กดนี่นะฮะมากดตัว from contour ตัวนี้ก็ได้ครับมาใหม่เนี่ยตัวนี้ view toolbar นะฮะไปที่ view ไป toolbar นะครับเครื่องมืออยู่ที่นี่นะครับเครื่องมืออยู่ที่นี่แล้วก็ไปที่ตัว sandbox อ่า sandbox เสร็จนะฮะพอได้เสร็จแล้วผมก็กดนี่ from contour นะครับเขาก็จะมาพื้นที่ง่ายๆนะครับเวลาคิดดินถมดินขุดไปเก็บค่าระดับมาเท่าไหร่ ก่อนให้ค่าระดับนะอย่าลืมนะไปตีกิจตีผังให้เรียบร้อยว่าตัวเนี้ยมันจะได้มีระยะที่ชัดเจนว่าบริเวณนี้วัดเข้ามาเท่าไหร่เล็งด้วยสายตาก็ได้วัดห้าเมตรห้าเมตรเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเวลาเก็บ ทำเอา survey หรือ contour ต่างๆก็ต้องเก็บเป็น point point แบบนี้ครับเป็นกิจคือจุดตัดกันเราจะได้รู้ว่าพื้นที่ไหนพื้นที่ไหนทำให้เป็น มีระเบียบไม่ให้เก็บตรงนั้นจุดนี้จุดแล้วมามาเราก็ไม่รู้ว่าจุดนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วที่มันก็จะมั่วไปหมดนะครับค่าดับก็จะผิดเพี้ยนไปนะครับควรจะตีผังจากมุมที่ดินเข้ามาห้าเมตรห้าเมตรเป็นซอยซอยซอยบางคนก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่มากกว่าก็อาจจะเป็นช่วงละสิบเมตร พื้นที่ที่มันลาบมันอะไรต่างๆเขาก็บางคนก็คิดอาจจะเป็นช่องละสิบเมตรหรืออะไรต่างๆที่มันลงตัวแล้วก็ขึงขึงเชือกฟางซึ่งแล้วก็แล้วก็หรือถ้าเป็น survey ที่เขา มีมีตัว เครื่องวัดระยะก็ยิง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 นะฮะมาใส่อืมครับผม มันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมเอานะครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเรามาดูในเรื่องของตัวคิดปริมาณนะโอเคครับผมครับสวัสดี